มึงอยู่ขอนแก่นเปล่า
ใหญ่มาก
วัดทำไม วัดทำไมอะไรก็ไม่รู้
แล้ว Mövenpick แล้ว Mövenpick
ของเราเป็นพูลวิลล่า
ถึงแล้วครับ หลับ
นี่ของเราน่าจะหลังแรกเหมือนของเรา
ตลอดทางเลยครับ ถึงแล้วครับบ้านครับ เนื่องจากเรา มา ในช่วง วันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ ก็เลยคนเยอะเล็กน้อย นี่คือบ้านพักที่แม่ของลิก้ามาพบ กับ น้านา อาอา ลุงป้า
Yes, the donut boy. Donut, donut, donut.
ลิก้า พัตเตอร์ โอ้โห
เออ
โอ้ยตายแล้วสูงมาก
โอ้มีโต๊ะพูลด้วย
คาราโอเกะไม่ไม่รู้
โอ้โห เออ ดีจัง มีทีวีมีคาราโอเกะ
ห้องเรา
เดี๋ยวไปดูห้องครับ
ไม่รู้มีคาราโอเกะหรือเปล่าอ่ะ
<laughs> ถ่ายวิดีโอ
ไม่ต้องมีหรอก อ๋อไม่รู้อยากร้องเพลง
<laughs>
ห้องนี้ดูยังคะ
อ่าเดี๋ยวดูดูดู
ปุ้ยบอกว่าแค่ปุ้ยเสียงปุ้ยคุยก็ดัง รบกวนคนอื่น
นี่เป็น
ห้องน้ำอ๋อ
ห้อง living room นี่ห้องนอนลิก้าครับ
แต่ว่า
ครับ มาได้เลยครับ โอ้ยห้องใหญ่อยู่นะ
ห้องใหญ่เปล่า อันนี้ไม่ใหญ่หรอไม่ใหญ่ห้องใหญ่น่าจะอยู่ข้างบนนะ
อืม อีกห้องครับ
มาเล่นห้องนี้ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
เรามาเล่นอ่าง
นี่ใช่
โอ้ยห้องใหญ่มาก
โอ้
<laughs>
นี่เนี่ยบอกมีคน
โอ้โหน่ารักมากห้อง
มีระเบียงด้วยค่ะ
โอ้โหดูเด็กๆ Hello. <laughs>
แต่ว่าอันนั้นเขาก็อาจจะ
อืมอันนี้อีกห้องหนึ่ง อ๋อก็น่ารักอยู่นะห้องนี้ อ๋อ
แต่มีโซนนี้ใช่ปะ
อืม
ห้องพิง
โอ้ยน่ารัก
ไม่มีใครอยู่
ห้องนี้ก็โอเค
เขาก็มีทีวีทุกห้องนะ
ไม่ได้ดูหรอก มีสวนเล็กๆ โอ้โห ห้องครัวครับ อืม
วัดทำไม
วัดทำไม
ไม่วัดทำไมก่อน
เออวัดไปก็ไม่ลงทำไมวัดวัดตั้งเดียว
วัดให้มันดูเท่ แล้วไงต่อ
นี่
Oh, it's a remote control car.
I just care about the
Oh my god, there's a lot. There is a lot of building stuff.
โอ้โหแกะอย่างนี้เลยเหรอลูก
Yeah, those stickers. These are really
คุณก่อนครับ โอ้ยชอบเลย ชอบเลย นี่ให้ลูกกินครับ แต่แม่กินด้วย
แม่ต้องกินโชว์
แม่กินโชว์ไอ้ก็กินโชว์พี่ควินแล้ว กินโชว์พี่ควินแล้ว อ้ามเลย
ขนมทำไมถึงเอามาเยอะจัง
เอ้าไม่ติดลูก เล่นมุก
เขามีไว้ให้ด้วย
เอามือกินก็ได้ลูกถ้าใช้ซ่อมไม่ได้
อ่า
พาสต้าไหมลูก รอพาสต้าใช่ไหม
อ่าเอามือกินได้เลย เหมือนที่โรงเรียนน่ะโรงเรียนให้มือให้มือกินใช่ไหมลูกใช่ไหมอ่ะหนูกินได้เลย
It's, I think it's too big.
อืม
It's this big.
ข้าวเหนียวมันแข็งอ่ะ
ใช่
Ravioli.
แบบ สามสิบวิค่ะพี่แตงโม
Yeah. Good? Spaghetti, eh?
ง
แต่
It is yummy though, right?
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่
ำน้
แต่ว่าไม่ใช่พิซซ่าคอมพานีเพราะวันนั้นพิซซ่าคอมพานีกินสอง
ำงำเอาง่ามแล้ว
ฮะ
ใหญ่มาก โอ้ใหญ่มาก ว้าว โอ้ ว้าว
เป็นหอย
ไม่ใช่มึงเออแต่ว่า feel
พี่แตงโมทำสปาเกตตี้ทำอาหารทุกอย่างเลยนะอีปุ้ยยังเหมือนมึงไม่เสร็จเลย
อ้าว
เอาช้อนส้อมมาหนู
หกเก้าอี้พอดี
เต็มหมดหมด เอาส้อมก็ได้หนู
เอาไปกินคนเดียวเหรอ
มึงอยู่ขอนแก่นบ้า
โห โฟกัสมันมาที่
ไม่ได้
จ้ามา
ไปมาแล้วครับ
มากับใครครับ มากับใครครับ ดิ้ง
สวย
เอาเอาเอา
เอาอันไหนเอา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 ก็ยังเอาอยู่
เอาอันนี้เอาอันนี้
อุ้ยบิ๊กก้าเดี๋ยวมัน
โอ้ อย่าเล่นอย่าเล่นลูกอย่าเล่น
อ๋อ มันจะพอไหม
ไหนพิซซ่า
นี่ไงคล้ายๆกับอันนั้นเราก่อน
ทำไมทำไมมันเล็กอ่ะ
ไปไปแซลมอนค่ะ
ทำไมมันเล็กอันเดียวอ่ะ
อ๋อให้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 ชิมเท่านี้ก่อน อ๋อนี่เป็นไอ้เป็นแซลมอนเหรอก็จะกินได้ไหม
อ้าม
ลองดิ ลิก้าไม่เอาเราเลยเหมือนเมย์เลยลอง เออเหมือนเห็นไหมกรอบ
อ้าม อืม
อร่อยปะ นี่ไงจะหั่นพิซซ่าให้พิซซ่ามาแล้ว
โอ้ว้าวว้าว้าว้า
อ่า
ถ่ายรูป
Got a climbing frame over there.
ไป
Welcome to the farm.
To the farm.
Veggie Village, Farm for Kids Workshop. Kind of like an open uh, Walk in. Just up here. There's not a lot of animals, it's just kind of food. You can, uh, you can feed them.
Ah,
Yeah.
Rika, look at that. เอาเลยเลย
Rika's got the, the food, the chicken food. You boys have got the uh, carrot.
What do you use the carrot for? Oh. Uh, uh, uh,
นี่นี่นี่ the first station.
Yeah, it's okay.
Doesn't know how to behave.
With the bird.
Yeah.
Yeah, doesn't like it. It's okay.
Oh, that's so cute, look.
Come here, come here.
เอ้ยลิก้า feed to the chicken a little bit ลูก
Oh, he wants that.
Yeah, he wants that.
Mm.
Go on, Quinn. Give it to his mouth. Put it in his mouth.
Maybe I should have gotten two. Oh, oh, slow. Got it. In my mouth.
Yeah, Quinn.
No, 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 peek, peek, peek. Ah. Peek, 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 peek. Ah, peek, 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 peek.
Go on, get in there. Yeah. Even for them.
Yeah.
I'm eating it.
Rooster. Yeah.
พิงเอ้ยอ่าเต็มดูลูกมึงดิ เต็มดูลูกมึงดิ
โอ้ยพ่อปวดหัวแล้วลูก Hello.
ไปพวกไปตรงนู้นกันไปตรงนู้นกัน
Bye.
ไปพวกไปตรงนู้นกัน
Are you have fun today? Huh? Are you have fun today?